ผู้เป็นเบาหวานบางคนเพียงคุมอาหาร และการออกกำลังกาย ก็สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้แล้ว แต่บางคนคุมอาหารและการออกกำลังกายไปช่วงเวลาหนึ่งแล้ว ระดับน้ำตาลก็ยังสูงอยู่ และค่าเฉลี่ยน้ำตาลสะสมในช่วง 3 เดือน หรือค่า A1C ก็สูงกว่า 6.5 แพทย์จึงจำเป็นต้องเริ่มให้ยาเบาหวาน ถ้าเป็นเบาหวานเพราะขาดอินซูลิน ก็จะให้ยาเพื่อสร้างอินซูลินเพิ่มขึ้น หรือถ้าเป็นเพราะเกิดภาวะต้านต่ออินซูลิน ก็จะให้ยารักษาภาวะต้านอินซูลิน
กรณีขาดอินซูลิน จะให้ยากลุ่มที่ 1 หรือซัลโฟนิลยูเรีย เพื่อกระตุ้นตับอ่อนให้สร้างอินซูลินเพิ่ม ซึ่งซัลโฟนิลยูเรียมีทั้งประเภทออกฤทธิ์สั้น ปานกลาง และยาว แต่ต้องระวังเพราะอาจทำให้เกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ เป็นอันตรายได้ ทานวันละครั้ง หรือยากลุ่มที่ 2 คือกลีไนด์ยากลุ่มนี้เหมือนซัลโฟนิลยูเรีย แต่มีฤทธิ์สั้นกว่า ข้อดีของยากลุ่มนี้คือ ช่วยลดระดับน้ำตาลหลังอาหารได้ดี ข้อเสียคือ ต้องทานก่อนอาหารทุกมื้อ กรณีเกิดภาวะต้านอินซูลิน มี2ทางเลือกคือ การให้ยากลุ่มที่ 3 ในชื่อกลิตาโซน เพื่อลดภาวะต้านอินซูลินทำให้กล้ามเนื้อและไขมันไวต่อการออกฤทธิ์ของอินซูลิน สามารถเก็บกักน้ำตาลได้มากขึ้นทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลง แต่ในบางคนใช้แล้วอาจเกิดอาการบวมได้ และทางเลือกที่ 2 คือ ยาเม็ดกลุ่มที่ 4 ที่มีชื่อว่า เมทฟอร์มิน ซึ่งมีฤทธิ์ลดภาวะต้านอินซูลิน โดยทำให้ตับปล่อยน้ำตาลกลูโคสลดลง กล่าวคือ ในระบบย่อยอาหารจะมีตับทำหน้าที่สำคัญในการควบคุมสมดุลของน้ำตาลในกระแสเลือด ขณะกินอาหารและระบบย่อยอาหารเริ่มทำงาน จะเริ่มมีน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดเป็นจำนวนมาก ตับจะเริ่มทำหน้าที่เป็นด่านแรกในการเก็บกักน้ำตาลไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำตาลในกระแสเลือดสูงเกินไป และเมื่อกระบวนการย่อยเสร็จสิ้นลง หรือหลังเมื่ออาหารผ่านพ้นไปแล้ว 3-5 ชั่วโมง ระดับน้ำตาลในเลือดจะเริ่มลดลง นั่นคืออีกช่วงเวลาที่ตับจะทำหน้าที่ปล่อยน้ำตาลกลับคืนเข้าสู่กระแสเลือดอีกครั้ง เพื่อรักษาสมดุล สำหรับผู้เป็นเบาหวานชนิดที่ 2 ตับจะมีปัญหาในการปล่อยน้ำตาลกลับคืนมากเกินไป ขาดระบบยับยั้ง ควบคุมน้ำตาลไม่อยู่ ยาเม็ดเมทฟอร์มินจะทำหน้าที่ลดการปล่อยน้ำตาลจากตับ แก้ไขสมดุล ข้อเสียก็คือ อาจทำให้เกิดปัญหาท้องเสีย และทำให้คนไข้รู้สึกเบื่ออาหาร กินอาหารไม่อร่อย กินได้น้อยลง แต่อาจเป็นข้อดีสำหรับคนไข้ที่อ้วน และต้องการลดน้ำหนัก ยาเม็ดกลุ่มที่ 5 ที่มีชื่อว่ากลูโคเบและบาเซน คือยาลดน้ำตาลหลังอาหาร ยากลุ่มนี้จะทำหน้าที่ยับยั้งเอนไซม์ที่ผนังลำไส้ ซึ่งทำหน้าที่ย่อยสลายน้ำตาลให้กลายเป็นโมเลกุลเดี่ยว เพื่อให้ร่างกายดูดซึมได้ เมื่อเอนไซม์โดนยับยั้ง จึงทำให้กระบวนการดูดซึมน้ำตาลได้ช้าลง และทำให้ระดับน้ำตาลหลังอาหารไม่สูงขึ้นมาก ยาในกลุ่มนี้จะมีฤทธิ์ค่อนข้างอ่อน นิยมใช้กับผู้เป็นเบาหวานที่เพิ่งเริ่มเป็น และระดับน้ำตาลยังไม่สูงมาก หรือใช้ร่วมกับยาตัวอื่น เนื่องจากกลไกในการเกิดเบาหวานมีหลายสาเหตุ ดังนั้นผู้เป็นเบาหวานจึงอาจจำเป็นต้องรับยาหลายกลุ่มร่วมกัน โดยปกติแพทย์มักเริ่มรักษาด้วยการให้ยาตัวใดตัวหนึ่งก่อน แล้วค่อยๆปรับขนาดยาตามระดับน้ำตาล ต่อมาเมื่อใช้ยาขนาดใดขนาดหนึ่งแล้ว น้ำตาลยังไม่ลดลงเท่าที่ควร ก็จะเริ่มให้ยา2หรือ3ขนาดร่วมกัน จากการศึกษาพบว่า ยิ่งเราควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ดีเพียงไร การใช้ยาก็จะยิ่งได้ผลดีมากขึ้นเท่านั้น ในทางตรงกันข้าม ระดับน้ำตาลในเลือดยิ่งสูงนานวันขึ้น หรือเป็นเบาหวานนานยิ่งขึ้นเท่าไหร่ การใช้ยาเม็ดก็มักจะได้ผลลดลง หรือต้องเพิ่มขนาดยาที่มากขึ้นเท่านั้น นั่นเพราะตับอ่อนของผู้เป็นเบาหวานมักเสื่อมสภาพเร็วกว่าคนปกติ และเมื่อถึงขั้นที่เซลล์ตับอ่อนเริ่มไม่ทำงาน การใช้ยาฉีดหรืออินซูลิน จะเข้ามาช่วยในการดูแลระดับน้ำตาลที่ดีขึ้น โดยอาจใช้ร่วมกับการใช้ยาเม็ด เพื่อเสริมประสิทธิภาพการดูแลให้ดีขึ้น
อินซูลินคือฮอร์โมนธรรมชาติที่ตับอ่อนผลิตขึ้นในรูปของโปรตีนชนิดหนึ่ง เพื่อทำหน้าที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในระดับปกติ ช่วยส่งผ่านกลูโคสจากกระแสเลือดเข้าสู่เซลล์ เพื่อนำไปใช้ในกระบวนการสร้างพลังงานในร่างกายของเรา ยาฉีดอินซูลินที่ใช้กับผู้เป็นเบาหวานคือโปรตีนที่สังเคราะห์ขึ้น จึงไม่สามารถใช้วิธีกินเข้าไปในร่างกาย เพราะจะถูกทำลายโดยกรดในกระเพาะอาหาร วิธีใช้ก็คือ การฉีดเข้าสู่ร่างกายเป็นหลัก แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้การฉีดอินซูลินพัฒนาไปมากแล้ว ไม่เจ็บอย่างที่คิดหรอกครับ เพราะปลายเข็มมีขนาดเล็กมาก ถ้าเรียนรู้วิธีใช้ให้เข้าใจ ก็สามารถฉีดได้ด้วยตนเองอย่างง่ายๆ กลไกการให้อินซูลินจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้เป็นเบาหวานต้องเรียนรู้ อินซูลินมีหลายชนิด อาจแบ่งได้ตามระยะเวลาการออกฤทธิ์เป็นสำคัญ ชนิดออกฤทธิ์สั้น เหมาะสำหรับใช้ลดน้ำตาลหลังอาหารในแต่ละมื้อ คือฉีดแล้วออกฤทธิ์ทันทีแล้วจบ ส่วนชนิดออกฤทธิ์นาน เหมาะสำหรับใช้ฉีดเป็นอินซูลินพื้นฐาน คือให้ร่างกายมีระดับอินซูลินในปริมาณพื้นฐานหล่อเลี้ยงตลอดเวลานั่นเอง การใช้อินซูลินเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการดูแลระดับน้ำตาล แต่หากใช้โดยไม่เข้าใจกลไกการควบคุม ก็อาจเกิดอันตรายได้ เพราะหลังจากคุณได้รับอินซูลินเข้าไปแล้ว ประมาณ1 ชั่วโมงครึ่ง ระดับน้ำตาลจะเริ่มลดลง ได้เวลาพอดีกับมื้ออาหาร คุณจึงต้องกินอาหารตามเวลา ถ้าถึงเวลาแล้วไม่ได้กินอาหาร อาจทำให้เกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำเป็นอันตรายได้ ขณะเดียวกัน หลังการฉีดอินซูลิน ก็ไม่ควรออกกำลังกายอย่างหักโหม เพราะอาจทำให้เกิดระดับน้ำตาลวูบหรือลดลงอย่างรวดเร็วได้ ผู้เป็นเบาหวานที่ใช้อินซูลิน จึงควรเรียนรู้กลไกต่างๆ ของระบบน้ำตาลในร่างกาย กับการตรวจวัดและบันทึกระดับน้ำตาลในเลือดให้สม่ำเสมอ ซึ่งข้อมูลค่าน้ำตาลในเลือดที่บันทึกไว้เป็นประจำ จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการวินิจฉัย และประเมินผลการรักษาให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น